สวัสดี วันนี้จะมาสอนวิธีการแปลงนะครับ ของ Java Edition เข้า MCPE นะทุกคน แปลงจาก PC เข้ามือถือประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนนะ อันดับแรกให้เราเข้าตัวนี้มาก่อนนะครับ เนี่ย ให้เราเลือกเวอร์ชันที่เราดาวน์โหลดมานะครับเวอร์ชัน Texture Pack Java นะครับ ที่เราโหลดมานะครับ โอเค แล้วก็เวอร์ชันมาครับปัจจุบันที่เราเล่นล่าสุดนะครับ แต่ถ้ามันไม่มี ตัวล่าสุดที่เราใช้อยู่เนาะก็ตัวที่มันมีล่าสุดอยู่ในนี้เนาะโอเค ประมาณนี้นะแล้วก็เลือกไปที่โค้ดไฟล์นะครับ มือถือก็ทำได้นะแต่ว่ามันอาจจะแตกต่างนิดนึงเรื่อง ตัว Explorer มันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ไปที่ ไฟล์นะครับ หรือว่า Texture Pack Java Edition นะครับ แล้วเราก็คลิกหนึ่งทีแล้วก็กด Open นะสำหรับคอมนะครับผม จากนั้นแล้วก็ไปที่ cover ได้เลยนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งเนาะ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นโหลดตรงนี้ให้เรามา รีหน้านะครับ รีหน้านี้หนึ่งที โอเค พอมันขึ้นหน้าสคริปต์นี้แล้วก็กดได้เลยนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดให้ โอเคได้มาแล้ว นี่นะ ประมาณนี้เลย ก็ได้แล้วก็เอาไปลงตัวเกมได้เลยนะครับสำหรับคอมนะ จะมาสอนสำหรับมือถือนะครับ ก็ดับแรกให้เราไปที่แอป A นะครับ เปิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดของเรานะ มันก็จะเป็น หน้าไฟล์ต่างๆนั่นแหละที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็คือเรามาหาตัวที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะที่จะแพ็กที่เราแปลงมาเมื่อกี้ พอได้แล้วใช่ปะตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็กดค้างเนาะ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น MC Pack นะครับผม PA นะครับ MCPACK นะครับ ตามนี้แล้วกดตกลงได้เลย แล้วกดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วกดตรงนี้นะ แล้วเลื่อนหา Minecraft นะครับ แล้วก็กด Minecraft แล้วก็กดเสมอได้เลยนะครับ ตามนี้เนาะแต่ผมขอไม่เปิดแล้วกัน